ขับผ่านทางนะครับ เดี๋ยวผ่านทางนะครับ ขอผ่านทางนะครับ เชี่ยอีวนปอบเดี๋ยวเขาพูดถึงนี่ว่ะ
Hello there.
อะไรล่องมาวะเนี่ย
Surprise, motherfucker.
เดี๋ยว อิบอายแล้วอิบอายแล้วอิบอายแล้ว first try ปะเนี่ย first try ปะเนี่ย กูว่าไม่น่า first ละ นั่นไง หนุกหนานแน่พี่ทรายขออยู่ก่อนดิ แต่ก็ไม่โดน เดี๋ยวมันบังกล้อง เดี๋ยวกูไม่เห็นตัวหลังนั่นไงอีบ้าเอ้ยไอ้นี่จะตายแล้วนี่หว่าเอาแม่งก่อน ไปแล้วว่าตัวแรก เอาแล้วมึงกู
お前はもう死んでいる。ボン。
พี่ช็อต เฮ้ยมีสะดุด
ボン。
เฮ้ยตายเลยเหรอ
Why you bullying me?
กูก็เห็นมันตั้งท่าแล้วนะไม่กูหลบไม่พ้น อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง กูตาย โอ้มันฟาดอีกใครได้ไงยังไงวะ ฟัก กูยังไม่ทันได้ตีใครเลยอ่ะกูยังไม่ทันได้ตีใครเลย ไว้ให้ทันไอ้พวกนี้ก่อนเนี้ยมึงเจ็บมันตีกู
Hello there.
มึงเข้ามาในบ้านได้เหรอ โอ้ โอ้โอ้ยกูยังไปไม่ถึงห้องโบเลยโอ้ยมึง เอ้ยนั่นเนี่ยนั่นเนี่ยนั่นเนี่ย นั่นเนี่ย เอ้ย เอ้ย
It's only game.
อย่าแบบ
Got him!
เชี่ยไม่กวนตีนนะไม่ tag team กันนะขอยิวกันนะ ขอ combo tag team กันอีกแล้ว มึง tag team กันอีกแล้วนะมึง tag เดี๋ยวกูเห็นสายฟ้ากูเห็นสายฟ้ากูเห็นสายฟ้าอุ๊ยตาย ไม่ต้องไถอัดหน้ากูเนี่ยภูมิมึงบังกล้อง
They ask you how you are, you just have to.
มันโดด อย่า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  เพื่ออย่าบังอย่าเอาพุงบังดิวะ ทางขึ้นทางล่องเลย แม่งวิ่งมาอีกแล้วพุ่งเอา ไม่ไหวละ ก่อยิว
It's time to stop!
Time to get serious.
ไม่โดนว่ะพี่ไม่โดนเพื่อนก็ช้าจังนะเพื่อนอ่ะเพื่อนช้าจัง ไอ้เพื่อนหวดเพื่อนหวด เพื่อนหวดเพื่อนหวดไกล นิด ไม่ปาดเพิ่มไม่ปาดเพิ่มกูขออีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียวมึงพอก่อนมึงอย่าตวัดเพิ่มดิวะกูขอละรอบเนี้ย รอบสุดท้ายกูละกูขอเหอะกูขอเหอะ โอ้โห ขอ กูตีหน่อยขอกูตีหน่อยขอหวดขอหวดปกติไม่อย่าโดดดีวะอ๋อโดดโดดโดดอย่างนี้โดดอย่างนี้โอเคโดดอย่างนี้โอเคนะโดดอย่างนี้โอเคโดดอย่างนี้โอเคไถไถไถโอ้เกือบโดนกูโอ้เกือบ โอเค อย่างนี้โอเค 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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ขอละอย่าโดด ลบโอ้ ฮิวก่อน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  มันโดดทีเดียวตายไม่งั้นไม่ได้ต้องฮิว ไว้ใจไม่ได้ต้องฮิวต้องฮิว อีกนิดอีกนิดอีกนิด หลบโอ้ไม่ต้องหลบ หลบหนึ่งหวดไหม ไม่หวดไม่หวด หลบ หลบ ว้าว 4 ชั่วโมง4 ชั่วโมง4 ชั่วโมง